ไก่ เก่านี่แหละใส่หมู แซ่บกัน
ไหนขอหาหมัดหน่อยขอหาหมัดหน่อยเร็ว ขอเช็คเท้าก่อน ก่อนจะนอนนี่ต้องเช็คเท้าก่อน อะไรนี่อ้วน หมัดเหรอ หมัดไหม ตัวอะไรล่ะมันไม่โดดมันไม่โดด มันกระต่ายตัวโน้มันกระต่ายตัวโน้ หยอกมูจังไหนแนวนั้น ฮะ มันกระต่ายเป็นตัวกุตีก็ได้ หึหึหึ ไอตรวจเล็บก่อนค่อยนอน ตรวจเล็บก่อนค่อยนอนโอ้ทำไมมันเป็นพองต๊อกป๊อกปุ๊กปุ๊กขึ้นมาแบบนี้ล่ะอ้วน อะไรกุกกัดเท้านี่หึ อย่าทำนะ ทำปุ๊บตีปั๊บเลยนะ ตับตับเลย นะถ้ากัดนี่ตีตับตับเลย กัดคอไปเลยหนึ่งกึบ หยุดมันเจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยว เบื้องหนาเบื้องหนา ชอบเสียงดังนี่ชอบเสียงดัง มาข้างนี้ หัวมันน่ะหัวกับตัวน่ะมันไปคนละที่ละทางเลย อย่า ดึงทำไมเราดึง เหรอ
ครับพี่น้อง
ร้อนเหรอ ร้อนเหรอคะ
ใหม่ครับพี่น้อง
นั่นนั่น ตัวใช่ด่ะ นั่น ตัวใหญ่ค่ะ นี่ ตัวใหญ่นึง
แก้วขวดนี้น้องๆเนาะ
นั่งนอนนอน นอนอยู่ดีๆจะหาบอกให้นี่
แก้วนะ
อืม เว้ย ทำไม ทำไมมันมีไส้ร้องล่ะ ทำไมมันมีใจร้อง ใจนะทำไมมันร้องนะมันกินไม่อิ่มเหรอ ไหนดูอะไร อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆ หัว
ว่าเนาะครับเนาะกับผู้ชาย แต่ว่าลูกกินได้หมดครับ กันแต่ว่าวิธีการกินมันบ่คือกันค่ะพี่น้อง
อืม
มื้อนี้ได้ลุงโบมาซอยเนื้อ
หันดีๆจิ
กินค่ะ
หันดีๆจิ โอ้เป็นจิ๋วยิ่งเป็นจิ๋วอยู่ อะไร อะไรลูก
ตับเป็นตับ
นั่นมันตัวเล็กตัวน้อย
กันค่ะ ปกติเราซื้อตับบ่ได้
ที่เป็นตัวเล็กตัวน้อยได้นี่เด้ นั่นมันตัวเล็กตัวน้อย ขี้แตกแล้วนี่ นอนข้างล่างเถอะมันหนักสิบกิโลนี่หนักมากเลยนะนี่นะ มันจะให้ฉันมายกเธอยังไง บ้า สมาแห่แห่ใส่นี่หวะ พวกเขานี่สิว่าหยอกได้นี่ดิ อืม อืม รู้แต่บักหยามาได้หนีอีอ้วน
ซอยตับ
ไหนไหนมามามาดูตรวจหูหน่อย ตรวจหูหน่อย อืม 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 ฟันเหลืองๆนะฟันเหลืองๆนะ ไหนดูสิไหนดูสิ ตรวจคอดูสิ คอมันมีอะไรคอนี่ แหมอ้วนขอดูหน่อย ทำยังไงนะเขาสปาหน้ากันนะเขาทำยังไงกัน
ป๊าป๊าไปเปิดแอร์รอหนูแล้วค่ะ
อะไรวะ
ใส่แม่อยู่ใส่ ตับกรอบค่ะหวานค่ะค่ะ
ไปลงไป มันหนัก
ส่วนอยู่นี่ก็ ไปลงเชือด ลงเชือดค่ะพี่น้องจากเขียง
จากเขียงจากลงเชือดพี่น้องไปกับน้องสาวมา เลยเอามาหั่น พี่น้อง